สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมV-Cross Cab นะจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับพอดีเราก็ พาเจ้าสปาร์คมาเช็คระบบ diff lock นะแล้วก็เช็คระยะครั้งแรกด้วย นะก็นี่อยู่ที่โชว์รูมอีซูกม 5นะหรือเปล่า น่าจะกม 5เลย นะที่เราออกเจ้า Highlander Z ไปนะนี่ พอดีก็ระหว่างรอรถนะ เช็คระยะอยู่ก็มาพาเพื่อนๆนะมารับชมเจ้านี่พอดีเขาจอดอยู่นะเป็น V-Cross Cab นะ V-Cross Cab นะหาดูได้ยากรุ่นนี้นะ ก็มีจอดที่โชว์รูมด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวก็พามาชมนะ V-Cross Cab 2022 นะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มมันจากด้านหน้ากันก่อนเลย นะก็โชว์รูมเนี่ยไม่มีคนนะเราก็ใส่เต็มได้เลยนะนี่ คนอยู่ข้างในนะ โอเคมาเริ่มมันที่ด้านหน้านะปี 2022 เนี่ยเขาก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะเป็นนี่ สีเทานะครับสีเทาเงาเงานะครับ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนี่เป็น2ชั้นแบบนี้นะก็ดูดีมีสไตล์นะแม่เจ้าขายโคตรดีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ 2020 ว่าขายดีแล้วนะ2022 ขายดีก็ไปอีกนะแม่เจ้า นะอ๋อลืมบอกนี่สีใหม่นะเทาแลมโบนะนี่ เทาแลมโบกินี่หรือเปล่า เห็นเขาเรียกกันนะเทาอ่อนๆนะ ไอตัวที่ผมดูภายนอกที่เขาวิ่งกันนะภายในถ้ามีแสงเยอะเนี่ยมันจะอ่อนนะ ถ้าแสงน้อยมันก็จะเข้ม เป็นแบบนั้นไปเฉยเลยโคตรดีนะ ยอดสั่งซื้อน่าจะเยอะนะสีนี้นะ เพราะว่าภายนอกโชว์รูมเนี่ยสีนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ โอเคกระจังหน้าไปแล้วนะนี่ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะตรงนี้จะเป็นเครปลงเครปล่านะไม่ใช่เครป ไม่ใช่เครป <laughs> อะไรไม่ใช่จะเล่นมุกนะลืมไปแล้วนี่ก็เป็นกระจังหน้าซีๆนะก็เปลือกกันชนด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะตัวนี้ก็จะเป็นสีอ่อนลงนะเป็นสีเทาอ่อนลง ปกติ 2020 จะเป็นสีดำนะนี่ไฟเลี้ยวเหมือนเดิมไฟ หน้าก็เหมือนเดิมนะ bi-beam LED นะมี daytime running light นะด้านข้างก็ V-Cross นะ ตัวนี้ผมโคตรชอบเลยนะโคตรอยากได้ตอนแรกๆเลยนะตอนที่จะซื้อรถใหม่ๆแต่ว่า ในหัวแก สี่ประตูนะครับแกเน้นสี่ประตูเน้นนั่งนะครับแกอยากแยกการใช้งาน นะครับก็คือลุยก็ลุยไปอีกคันหนึ่งก็คือตอนเดียวไปเลยนะครับแล้วก็ใช้งานก็สี่ประตู ไม่ต้องเอาขับสี่ก็ได้นะครับ นะโอเคนี่สัญลักษณ์ V-Cross นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวตัวรถนะไฟเลี้ยว นะแล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำไฟเลี้ยว LED นะครับ โป่ง ใหญ่มากนะครับยัดสามารถใส่ยาง265 75 R16 ได้เลยนะไม่ติดนะครับ ที่เขา ใส่กันนะเอามาดูสเปคยางกันคร่าวๆนะ ครับสเปคยางเนี่ย ขอบ18 <laughs> ขอบ18กันเลยทีเดียวเชียวนะ ขนาดยางเนี่ยเป็น265 60 R18 นะนี่ดู นี่ เรื่องยางเนี่ยเราก็เจ็บช้ำมาเยอะนะครับ นี่265 60 R18 นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับไซส์นี้นะครับเหมือนกับที่เรา เหมือนขับ Highlander Z ของเราไปเลยตัวคันดำของเรานะ นี่110S อะไรพวกเนี้ยดู บวก Mud and Snow ด้วยนะมันใช่หรือเปล่าวะเนี่ย M บวก S นะ mud ก็ได้ snow ก็ดีนะแต่ว่าดอกมันน่าจะลุยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็คงไม่สู้ AT ได้นะนี่สเปคยางนะ max load เราไม่เคยดู max load เลยนะนี่ขอบ18แล้ว max load 1,080 กิโล อะไรวะเนี่ย pressure สูงสุด นะก็น่าจะได้ สัก44นะเติมลงอยู่ได้44มั้ง นะผมไม่แน่ใจนะ max press อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะคร่าวๆประมาณนี้นะปียางก็ สัปดาห์ที่30ปี2022นะ Bridgestone นะ Dueler ST นะครับก็ ISUZU เขาเลือกใช้แบรนด์นี้ นะครับ ก็ล้อแม็กลายใหม่นะก็สวยดีนะครับนี่ ยิ่งจะเป็น V-Cross หรือว่ายิ่งตัว ZP หรือว่าตัว M เนี่ยก็โคตรสวยนะครับแบบนี้ก็สวยเหมือนกันก็สวยแบบเกลี้ยงๆเงาๆนะ บันไดข้างก็สีเงินตัดกับสีดำกันลื่น มือจับโครเมียมนะตัวนี้เป็นแคป เสาอากาศก็จะเป็นธรรมดา เป็นเสาทั่วไป นะครับแล้วก็ก้านปัดน้ำฝนแบบนี้ <laughs> ก้านปัดน้ำฝนแบบเดิมๆเลยนะไม่รู้มันลดอาการคลื่นหรือยังนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามคนใช้งาน 2022 นะแคป นะ ล้อด้านหลังก็เหมือนกันกับด้านหน้านะแคปเนี่ยเขามีอะไรไม่รู้เหมือนกันตรงนี้มา <laughs> นะตัวกัน โคลนหรือเปล่าหรือว่ากันอะไร นะผมไม่ทราบเหมือนกัน ก็แหนบ3แผ่นนะนี่ดู รู้สึกว่าแผ่นล่างเนี่ยจะหนากว่าเจ้าสี่ประตูหรือเปล่านะดูแล้วมันโคตรหนากันเลยทีเดียวเชียว นี่ดูหนาเชียวมัดเลยแหนบ3แผ่นนะมันทุกได้สักตันกว่าๆแล้วมั้ง นะ <laughs> เขามองว่าเด็กนี่มันทำอะไรของมัน สัญลักษณ์ 4x4 diff lock นะไม่รู้ มันหลุดหรือเปล่านะรุ่นนี้ใครใช้รุ่นนี้ลองคอมเมนต์กันดูนะเพราะว่า ตัวเพลากลางโอ้ยโคตรใหญ่นะเพลากลางเหมือนตอนตัวตอนเดียวเลย นี่ดูไอ้เส้นเงินเงินนี่นะ เหมือนตอนเดียวเลยแม่เจ้า ดูโคตรใหญ่ หน้าเพลากลาง D-Max นะ Spark 3.0 ตัวตอนเดียวเนี่ยมันใหญ่นะนี่ตอนครึ่งก็ยังใหญ่เลย นะอาจจะระบีได้นะยืดอายุการใช้งานรองรับการใช้งานหนักนะแต่ว่าไม่รู้ดิฟหลุดหรือเปล่าเนี่ยปัญหาของเราเนี่ยที่เจอก็คือดิฟหลุดนะมาแก้วันนี้เดี๋ยวไม่รู้ ว่าช่างเขาจะให้คำตอบยังไงเหมือนกันเอามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็ไฟท้าย LED นะระวังสูญหายด้วยนะตัวใหม่เนี่ยก็จะปรับเป็น สีเทา โชเฟอร์เป็นไรเครียดอ่ะ นี่เรามาโชเฟอร์นะโชเฟอร์กูไม่ได้กินข้าวทีนะเครียด นะก็จะเป็นสีเทา สีเทา มันรมเหมือนกับรม เงาเงาอ่ะ กันชนท้ายก็เหมือนเดิมนะเกรด Z นะ V Cross Cab เนี่ยมีเฉพาะ เกรด Z นะครับรู้สึกว่า ถ้าเขาทำตัว S มาเนี่ยผมมองว่าน่าจะขายดีนะครับแต่ตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงไปเลยนะครับเนี่ยคนที่เอาไปใช้งานเนี่ยก็ต้องคิดหนักเลยนะเพราะว่า 800,000 กว่านะมีกล้องมาให้นะครับ ฝาท้ายโครเมียม มือจับเป็นโครเมียมนะ ก็ เอาไปใช้งานก็ <laughs> เสียดายนะรถแพง นะ โอเคนะภายนอกประมาณนี้กันนะครับ คร่าวๆนะ ภายนอกก็ป้าไป7 นาทีกว่าแล้วนะ เดี๋ยวแถมเครื่องยนต์ให้เลยดีกว่า นะดูเครื่องยนต์กัน เนี่ยภายในเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกคลิปหนึ่งดีกว่ามันเยอะนะ ครับก็มาดูเครื่องยนต์กันนะภายนอก ไปโดยรวมหมดแล้วมาดูภายในเครื่องยนต์กันบ้างนะแม่เจ้าลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะก็ยังต้องยกแบบนี้อยู่นะของ D-Max แต่ว่าก็เบานะฝาโบงค่อนข้างที่จะเบา เบากว่า Ford เบากว่า Revo อย่างแน่นอนนะคุณผู้หญิงก็ยกได้ นะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวให้โชเฟอร์ยกให้ดู <laughs> ก็เครื่องยนต์นะสเปคคร่าวๆก็ 3.0 ลิตรเหมือนเดิมนะ 2022 ก็ 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเพลาใหญ่ขนาดนี้นะก็อัตราทดก็น่าจะดีเหมือนกับเจ้า Spark 3.0 อย่างแน่นอน นะของเรา 2022 นะครับ ก็ แรงมีกำลังนะแต่ว่าน่าจะไม่พุ่ง <laughs> นะน่าจะไม่พุ่งนะไปแบบเรื่อยๆนะเอามาดูภายในห้องเครื่องมีอะไรน่าสนใจบ้างนะก็หม้อเบรก ปั๊มพวก ABS EBD BA นะตัวนี้จะมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีให้ด้วยนะ Traction Control ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอะไรพวกนี้นะ กรองอากาศนะแม่เจ้ายังถอดยากเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> ยังสั้นวะ นะรู้สึกว่าไอ้กรองอากาศเนี่ยต้องถอดยากนิดนึงนะถ้าใครจะเปลี่ยนเองนะผมเคยทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับกรองอากาศ มีแคทลูกโคตรใหญ่นะผมใส่แทนไปแล้วนะตัว 3,000 ไปหาซื้อได้นะ Lazada ไม่แพงนะชุดหนึ่งน่าจะพันกว่าแล้วมั้งหรือว่าไม่ถึงไม่รู้นะครับ แทนแคทนะครับ ไอ้แคทนี่แคทเดิมนะครับเทอร์โบไฟฟ้าลูกโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวนะตัวดูดอากาศอยู่ด้านหน้านะครับทำให้ดูดอากาศได้ดีขึ้นนะอย่าเอาน้ำฉีดเข้าไปนั่นเนี่ยเขาไม่ให้เอาน้ำฉีดไปนะ หม้อพักน้ำก็เป็นสีเขียว นะของโตโยต้าจะเป็นสีชมพูนะนี่สายพานก็รุ่น นี้นะอย่างที่เห็นนะพูดมาว่าน่าดูโดนได นะไดก็เป็นแบบฟรีได้นะเมื่อความเย็นถึงเนี่ยก็จะฟรีได้นะที่ผมดูมา ก็คือมันจะ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะฝาครอบเครื่องโคตรเท่นะ Isuzu เนี่ยได้ดีไซน์ฝาครอบเครื่องได้ค่อนข้างที่จะ เท่ดูดีนะเปิดมาเนี่ยแม่จะโคตรเท่กันเลยทีเดียวเชียว นะก็เครื่อง 3.0 นะก็คุ้นเคยกันดีแบตเตอรี่เป็น FB นะของเราเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปนะเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปแยกนะตัว Highlander Z นะ Highlander Z ของเรานะก็แบตเตอรี่ลาโลกไปแล้วนะแค่2 ปี นะระบบไฟรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะแบตก็เลยไม่ค่อยทนนะ กล่องฟิวส์น้ำฉีดกระจกน้ำมัน power นะเป็น power น้ำมันนะยังไม่เป็น rack ไฟฟ้าอยู่ยังไม่เป็นไฟฟ้านะนี่เป็นน้ำมัน นะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะไม่หนักนะตัวยกสูงเนี่ยพวงมาลัยไม่หนักนะครับ <coughs> ตัว <coughs> นี่กรองดีเซลอยู่ด้านบนนะหนีน้ำได้ดี นะรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาต่อระบายไอขึ้นมาหมดเลยนะทั้งเฟืองหน้าเกียร์ เฟืองท้ายนะก็คือลุยน้ำได้800 มิลลิเมตรนะหรือว่า80 เซนอะไรประมาณนี้นะโอเคห้องเครื่องก็ประมาณนี้แล้วกัน นะ ก็คุ้นเคยกันดีนะมันจะเหมือนเลยกับเจ้า 3.0 นะแค่เพิ่ม จะเหมือนกับ Spark ของเรานะครับ ก็คือเพิ่มระบบ ความปลอดภัยขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับป้องกันล้อหมุนฟรีเสถียรภาพการลงตัวอะไรพวกนี้นะแล้วการดีไซน์ ภายในเครื่องก็ประมาณนี้นะโอเคคลิปนี้ภายนอก กับเครื่องยนต์ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม